ในมุมมองที่มอง The Touch ก็คือว่ามองถึงเรื่องความเป็น Professional ในเรื่องการบริการดูแลรูปร่างแล้วก็หน้าตา อีกทั้งยังเรื่องของ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่มีคุณภาพที่ดี ซึ่งจะทำให้เราดูดีและดูสวยขึ้นได้ค่ะ ก็ดูแลในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะ เพราะว่าเราต้องออกสังคมอยู่บ่อยๆ การออกสังคมก็ต้องดูดีทั้งหน้าตาแล้วก็รูปร่างนะคะ นอกจากเราทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วนะคะ ตัวช่วยที่เราเห็นว่า มีดูดีแล้วก็คิดว่าเป็นสถาบันที่น่าสนใจ น่าจะทำให้เราได้สวยขึ้นมากขึ้น แล้วก็เป็นจริงๆตามนั้น